เราต่างก็รู้กันดีนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันดีต่อสุขภาพโดยรวม ดีต่อหัวใจ ดีต่อปอด
ค่ะ ดีต่อกล้ามเนื้อด้วย
ใช่ครับ แต่ในยุคที่แบบอุตสาหกรรมสกินแคร์มูลค่ามหาศาลบอกเราว่า ผิวอ่อนเยาว์ต้องมาจากครีมกระปุกและเป็นหมื่น
หรือไม่ก็ต้องเข้าคลินิกราคาแพง ๆ เลย
นั่นน่ะสิครับ เคยมีใครฉุกคิดบ้างไหมครับว่า เอ๊ะ หรือคำตอบที่แท้จริงมันอาจจะง่ายกว่านั้น อาจจะซ่อนอยู่ในโรงยิม หรือสวนสาธารณะใกล้บ้านเรานี่เอง
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเรามักจะมองการดูแลผิวกับการดูแลร่างกายเป็นเรื่องที่แบบแยกส่วนกันไปเลย
ใช่แลกกันเลย
สกินแคร์ก็สำหรับภายนอก การออกกำลังกายก็สำหรับภายใน แต่จริง ๆ แล้วร่างกายเรามันคือระบบที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เราได้แหล่งข้อมูลที่น่าทึ่งมากๆครับ เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ต่อผิวพรรณโดยตรงได้จริงหรือเปล่า แล้วถ้าได้แบบไหนล่ะที่จะเปลี่ยนผิวของเราได้มากที่สุด วันนี้เราจะมาแกะรอยการทดลองนี้กันครับ
ค่ะ
เพื่อดูว่าวิทยาศาสตร์บอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างเหงื่อกับความอ่อนเยาว์
ดิฉันว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้นะคะ อาจจะทำให้หลายคนต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อการออกกำลังกายไปเลยก็ได้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ การทดลองนี้เขาทำกันยังไงบ้างครับ ดูน่าเชื่อถือแค่ไหน
การออกแบบการทดลองเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นจุดแข็งมาก ๆ ของงานวิจัยชิ้นนี้เลย คือทีมวิจัยเขาเลือกกลุ่มตัวอย่างที่เฉพาะเจาะจงมาก
ครับ
เป็นผู้หญิงชาวญี่ปุ่นวัยกลางคนจำนวน หกสิบเอ็ด คน ที่สุขภาพดีแต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมต้องเป็นกลุ่มนี้ล่ะครับ มีเหตุผลพิเศษอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าครับ
มีแน่นอนค่ะ การเลือกกลุ่มวัยกลางคนก็เพราะว่าเป็นช่วงวัยที่สัญญาณแห่งวัยของผิวเนี่ยมันเริ่มปรากฏชัดเจนทำให้วัดผลการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจได้
ส่วนการที่ทุกคนสุขภาพดี แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายมาก่อน ก็เพื่อตัดตัวแปรอื่น ๆ ออกให้เหลือน้อยที่สุดอะค่ะ
ครับ
ทำให้มั่นใจได้ว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริง ๆ มันน่าจะมาจากโปรแกรมการออกกำลังกายที่ใส่เข้าไปใหม่ ไม่ใช่เพราะปัจจัยอื่น
เหมือนกับการทดลองในห้องแลบเลยนะครับ ที่ต้องควบคุมตัวแปรทุกอย่างให้เป๊ะที่สุด แล้วเขาแบ่งกลุ่มกันยังไงต่อครับ
เขาแบ่งผู้เข้าร่วมออกเป็น สอง กลุ่มง่าย ๆ เลยค่ะ
สอง กลุ่ม
ค่ะ กลุ่มแรกถูกส่งไปออกกำลังกายแบบแอโรบิก หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ cardio นั่นแหละค่ะ
อ๋อ พวกวิ่งปั่นจักรยานอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ ส่วนกลุ่มที่ สอง ถูกส่งไปออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน หรือ resistance training ที่เน้นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ก็คือการยกเวท
ถูกต้องค่ะ
แล้วโปรแกรมของเขานี่หนักหน่วงแค่ไหนครับ ต้องทำทุกวันเลยหรือเปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ เงื่อนไขก็คือทั้งสองกลุ่มต้องออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง ครั้ง
สัปดาห์ละสองครั้ง
ค่ะ ต่อเนื่องกันเป็นเวลา สิบหก สัปดาห์ หรือประมาณ สี่ เดือนเต็ม
โห สี่เดือน
ๆ ซึ่งถือเป็นระยะเวลาที่นานพอที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในร่างกายได้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่การทดลองสั้นๆ แบบผิวเผิน
สี่เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนลงแรงที่จริงจังพอสมควรเลยนะครับ แล้วเขาจะวัดผลยังไงครับว่าผิวดีขึ้นจริงไม่ใช่แค่รู้สึกไปเอง
นี่เป็นอีกจุดที่ดิฉันชอบมากเลยค่ะ เขาไม่ได้วัดแค่ความรู้สึก
ครับ
แต่ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์วัดผลอย่างจริงจังถึง สี่ ด้านหลักๆ เลย
สี่ด้านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างแรกคือคุณภาพผิวโดยตรงเลย วัดความยืดหยุ่น ความหนาของชั้นผิว สอง คือสัดส่วนร่างกาย อย่างเปอร์เซ็นต์ไขมัน มวลกล้ามเนื้อ
อืม
สาม คือสมรรถภาพร่างกาย อย่างความฟิตของหัวใจและปอด และ สี่ ที่สำคัญที่สุดเลยคือผลการตรวจเลือดค่ะ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงในระดับชีวเคมี
โอ้โห เรียกได้ว่าส่องกันตั้งแต่ระดับเซลล์ ไปจนถึงผิวหนังที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะเนี่ย การออกแบบที่รัดกุมขนาดนี้ทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับ
ฐานสากลจริง ๆ ซึ่งพอพื้นฐานแน่นแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็น่าตื่นเต้นมากค่ะ
พูดถึงผลลัพธ์แล้วผมนี่แทบจะรอฟังไม่ไหวเลยครับ ตอนแรกผมก็แอบคิดในใจนะว่ามันต้องมีผู้ชนะสิ ระหว่างแอโรบิกกับยกเวท
ค่ะ
แบบใดแบบหนึ่งต้องให้ผลเรื่องผิวดีกว่าชัดเจนแน่ๆ แต่ผลที่ออกมาช่วงแรกกลับกลายเป็นว่า
กลายเป็นว่าดีขึ้นหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดีขึ้นในทุกด้านที่วัดผลเลย ทั้งคุณภาพผิว สัดส่วนร่างกาย สมรรถภาพทางกาย ผลเลือด
โผ
ทุกอย่างดีขึ้นแบบเห็นผลชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับก่อนเริ่มการทดลอง ตอนแรกผมแอบผิดหวังเล็กๆนะครับ เหมือนกับว่า อ้าว สรุปทำอะไรก็ได้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรใหม่เลย
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยค่ะ แต่มองอีกมุมนึงนะคะ นี่คือข่าวดีที่สุดสำหรับคนทั่วไปเลยนะ
ยังไงครับ
เพราะมันหมายความว่าแค่เริ่มต้นออกกำลังกาย ไม่ว่าเราจะชอบวิ่ง ชอบเต้นแอโรบิก หรือชอบเข้ายิมไปยกเวท ก็จะได้รับประโยชน์ต่อผิวและสุขภาพโดยรวมอย่างแน่นอนค่ะ
อ๋อ
มันปลดล็อกข้อจำกัดที่ว่าเราต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบ
จริงด้วยสินะครับ มันคือการบอกว่าไม่ต้องรอหาโปรแกรมที่สมบูรณ์แบบที่สุด แค่เริ่มขยับร่างกายก็เห็นผลแล้ว
ถูกต้องค่ะ ในภาพรวมเมื่อเทียบกันแล้ว ประโยชน์ที่ได้ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลย นี่เป็นข้อความที่ทรงพลังมาก แต่
แต่
อย่างที่คุณเกริ่นไว้ตอนแรก เรื่องราวที่น่าทึ่งจริง ๆ มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่แตกต่างกันระหว่างสองกลุ่มนี้ต่างหากค่ะ
โอเคครับ มาเจาะลึกกันตรงนี้ดีกว่า ความแตกต่างที่ว่ามันคืออะไรครับ เริ่มจากกลุ่มแอโรบิกก่อนเลยเป็นไงครับ
กลุ่มแอโรบิกผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างตรงไปตรงมาตามที่เราคาดหวังเลยค่ะ คือค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ลดลง
ครับ
เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลดลง แล้วก็ความฟิตของหัวใจและปอด หรือที่เรียกว่า วี โอ ทู Max ดีขึ้นอย่างชัดเจน
ซึ่งก็สมเหตุสมผลดีครับ วิ่งปั่นจักรยานก็ต้องเผาผลาญไขมัน แล้วก็ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่จุดที่ทำให้ทีมวิจัยต้องทึ่งจริง ๆ มันซ่อนอยู่ในผลของกลุ่มยกเวทนี่แหละครับ
อื ม
ตอนแรกทุกคนก็คาดว่า กล้ามเนื้อต้องใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ ผลที่เกิดกับผิวโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นผลลัพธ์ที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลย เพราะเราพบว่าผิวหนังชั้นแท้หรือ dermis ของกลุ่มที่ออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน มันหนาตัวขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ
หนาตัวขึ้น
ซึ่งคำว่าผิวหนาขึ้นในทางวิทยาศาสตร์การชะลอวัย มันมีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ
เดี๋ยวนะครับคำว่าผิวหนังชั้นแท้หรือ dermis นี่ มันคือส่วนไหนของผิวครับ และทำไมการที่มันหนาขึ้นถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นล่ะครับ
ลองนึกภาพผิวของเราเหมือนกับที่นอนค่ะ
ที่นอนเหรอครับ
ค่ะ ผิวชั้นนอกสุดหรือ epidermis ก็เหมือนผ้าปูที่นอน สวยๆ แต่ความนุ่ม ความแน่น ความเด้งของที่นอน มันมาจากตัวสปริงหรือชั้นฟูกที่อยู่ข้างใต้นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ซึ่งนั่นก็คือผิวหนังชั้นแท้หรือ dermis นี่แหละค่ะ ชั้นนี้เป็นที่อยู่ของคอลลาเจนและอิลาสติน ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ทำให้ผิวเราเต่งตึงและยืดหยุ่น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พออายุมากขึ้นที่นอนมันก็เริ่มยุบ สปริงมันล้า ผิวเราก็เลยดูเหี่ยว ดูมีริ้วรอย เพราะชั้น dermis เนี่ยมันบางลงนี่เอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การที่ผิวชั้น dermis บางลงคือหนึ่งในสาเหตุหลักของริ้วรอยและความหย่อนคล้อย
ครับ
ดังนั้นการค้นพบว่าการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน สามารถทำให้ชั้นผิวนี้หนาตัวขึ้นได้ มันจึงไม่ใช่แค่ทำให้ผิวดูดีขึ้น แต่มันเหมือนกับการย้อนกลับกระบวนการบางอย่างของความชราในระดับโครงสร้างของผิวเลยทีเดียว
โห นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ มันเหมือนกับการบอกว่าเราสามารถสร้างฟูกที่นอนของเราให้หนาและแน่นขึ้นได้เองจากข้างใน เพียงแค่ไปยกเวทเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แล้วเรื่องความยืดหยุ่นล่ะครับ สองกลุ่มนี้ต่างกันไหม
นั่นเป็นอีกจุดที่น่าสนใจค่ะ ถึงแม้จะมีแค่กลุ่มแรงต้านที่ผิวชั้น dermis หนาขึ้น แต่ความยืดหยุ่นของผิวหรือ skin elasticity กลับดีขึ้นทั้งสองกลุ่มเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
หมายความว่าไม่ว่าจะวิ่งหรือยกเวท ผิวของเราก็จะมีความกระชับ เด้ง และคืนตัวได้ดีขึ้นเหมือนกัน
งั้นถ้าให้สรุปง่ายๆ ก็คือออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ ผิวจะ firm กระชับขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้โบนัสพิเศษคือการสร้างกรอบป้องกันความหย่อนคล้อยจากภายใน เพิ่มความหนาแน่นให้ผิวโดยตรง การยกเวทดูจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนกว่า
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ นี่คือข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญที่สุดจากงานวิจัยชิ้นนี้เลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับเรื่องมหัศจรรย์เลยนะครับ แค่ไปยกดัมเบลที่ยิมเนี่ยนะ แล้วผิวหน้าของเราจะหนาขึ้นได้เอง
อืม
ร่างกายเรามันรู้ได้ยังไงครับว่าต้องส่งสารอะไรไปที่ผิว มันไม่ได้เชื่อมต่อกันโดยตรงเลย มันมีกลไกอะไรเบื้องหลังเรื่องนี้ครับ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และคำตอบมันก็ซ่อนอยู่ในผลเลือดที่ทีมวิจัยเก็บไปวิเคราะห์นั่นแหละค่ะ
อ๋อ ในเลือดนี่เอง
ใช่ค่ะ ร่างกายของเราสื่อสารกันทั่วทั้งระบบผ่านทางกระแสเลือด เวลาเรายกเวท กล้ามเนื้อไม่ได้ส่งข้อความไปที่ผิวหน้าโดยตรง แต่มันหลั่งสารเคมีบางอย่างเข้าสู่กระแสเลือด
ครับ
และสารเหล่านี้ก็เดินทางไปทั่วร่างกายรวมถึงผิวหนังของเราด้วย
เหมือนส่งสารผ่านบุรุษไปรษณีย์ที่วิ่งไปทั่วร่างกายเลยสินะครับ แล้วสารที่ว่านั่นมันคืออะไรครับ
นักวิจัยพบการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ สอง อย่างค่ะ อย่างแรกคือ ระดับของสารกระตุ้นการเจริญเติบโต หรือ growth factors ในเลือด มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน
Growth factors
ค่ะ สารกลุ่มนี้เปรียบเสมือนทีมวิศวกรซ่อมบำรุงของร่างกายค่ะ หน้าที่ของมันคือสั่งการให้เซลล์ต่างๆ ซ่อมแซมตัวเอง และสร้างโครงสร้างใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งรวมถึงการกระตุ้นเซลล์ในชั้นเดอร์มิส ให้ผลิตคอลลาเจนและอีลาสตินเพิ่มขึ้นด้วย
เหมือนกับว่าพอเราออกกำลังกายหนักๆ ร่างกายก็เข้าใจว่า โอ้โห มีการใช้งานหนัก ต้องส่งทีมวิศวกรไปเสริมความแข็งแรงทั่วร่างกายเลย
ใช่ค่ะ
และผิวของเราก็ได้รับอานิสงส์นั้นไปด้วย
เห็นภาพชัดเจนมาก และในเวลาเดียวกันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่สอง ซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน
ครับ
นั่นคือระดับของสารอักเสบหรือ inflammatory cytokines ในเลือด มันกลับลดลง
สารอักเสบนี่มันไม่ดีต่อผิวเหรอครับ
ถ้ามีมากเกินไปและเกิดขึ้นเรื้อรัง มันคือตัวการร้ายเลยค่ะ
โห
ลองนึกภาพการอักเสบเหมือนไฟที่คอยเผาไหม้โครงสร้างดีๆ ในร่างกายอย่างช้าๆ มันเป็นตัวเร่งกระบวนการชราในทุกๆ เซลล์ รวมถึงเซลล์ผิวด้วย
อืม
การที่สารกลุ่มนี้ลดลง จึงเท่ากับเราดับไฟที่คอยทำลายคอลลาเจนของเราโดยตรงเลยค่ะ
โห มันคือปฏิบัติการสองด้านเลยนะครับ คือด้านหนึ่งก็ส่งทีมวิศวกรไปสร้างและซ่อมแซม
เพิ่ม growth factors
อีกด้านหนึ่งก็ส่งหน่วยดับเพลิงไปควบคุมความเสียหาย
ลดสารอักเสบค่ะ
ผลลัพธ์ก็เลยออกมาที่ผิวสวยใสขึ้น
ถูกต้องที่สุดค่ะ การออกกำลังกายจึงเปรียบเสมือนการปรับจูนระบบชีวเคมีในร่างกายครั้งใหญ่ เพิ่มสารที่ดีต่อการฟื้นฟู และลดสารที่ก่อให้เกิดความเสื่อมโทรม มันไม่ใช่เรื่องของความเชื่อหรือความรู้สึกไปเอง แต่เป็นนกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่วัดผลและพิสูจน์ได้จริงค่ะ
พอได้ฟังคำอธิบายแบบเจาะลึกถึงกลไกข้างในแบบนี้แล้ว ผมว่ามันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ
ค่ะ
มันทำให้การไปยิมครั้งต่อไปมีความหมายมากกว่าแค่การลดน้ำหนักหรือสร้างกล้าม แต่มันคือการลงทุนเพื่อซ่อมแซมร่างกายจากภายในสู่ภายนอกจริง ๆ งั้นผมขออนุญาตสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาอีกทีนะครับ
เชิญเลยค่ะ
อย่างแรกเลยคือ ข่าวดีสำหรับทุกคน การออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นแบบแอโรบิกหรือแบบใช้แรงต้าน ต่างก็ส่งผลดีต่อคุณภาพผิวทำให้ผิวกระชับและยืดหยุ่นขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ แค่เริ่มต้นก็เห็นผลแล้ว
ข้อที่ สอง คือข้อมูลเชิงลึกที่น่าทึ่ง การออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านหรือยกเวท มีคุณสมบัติพิเศษในการเพิ่มความหนาของผิวหนังชั้นแท้
Dermis
ซึ่งเปรียบเสมือนการสร้างกรอบป้องกันริ้วรอย และความหย่อนคล้อยในระยะยาว และข้อสุดท้าย กลไกเบื้องหลังทั้งหมดนี้ก็คือการปรับสมดุลเคมีในร่างกาย โดยการเพิ่มทีมซ่อมบำรุงอย่าง growth factors
ค่ะ
และลดทีมทำลายอย่างสารอักเสบ
เป็นการสรุปที่ครอบคลุมและเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นทางลัดที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากดูแลผิวไปพร้อม ๆ กับสุขภาพกาย
อืม
คือแทนที่จะต้องจ่ายเงินซื้อสกินแคร์ราคาแพงอย่างเดียว เราสามารถสร้างสกินแคร์ที่ดีที่สุดขึ้นมาได้เองจากภายในร่างกายของเราเลย
ใช่ค่ะ และในฐานะที่คลุกคลีกับงานวิจัยเหล่านี้มา ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่ชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ
งานวิจัยนี้ศึกษาในกลุ่มผู้หญิงวัยกลางคนเป็นเวลาแค่ สิบหก สัปดาห์ ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นตามมาว่า
คืออะไรครับ
ถึงอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบล่ะคะ ผลลัพธ์ต่อผิวพรรณในระยะยาวมันจะมหาศาลขนาดไหน
เป็นคำถามที่ชวนฝันมากเลยครับ อาจจะไม่ต้องพึ่งครีมลดริ้วรอยกันเลยก็ได้
แล้วมันยังไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งนี้จะเหมือนหรือแตกต่างกันในกลุ่มประชากรอื่น ๆ หรือไม่
อ๋อ
เช่นในผู้ชายที่มีฮอร์โมนและโครงสร้างผิวต่างจากผู้หญิง หรือในคนจากเชื้อชาติต่างๆ ทั่วโลก นี่คือพรมแดนใหม่ของความรู้ที่ยังรอการค้นพบ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่การศึกษานี้บอกเราอย่างชัดเจนก็คือ ร่างกายของเรามีศักยภาพในการซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้อย่างน่ามหัศจรรย์ บางทีน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่เราตามหาอาจไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย
ครับ
มันอาจจะอยู่ในตัวเรานี่เอง รอแค่เราไปปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาด้วยการขยับร่างกายเท่านั้นเองค่ะ